มันใครตอนนี้ค่ะ Yimmy ก็จะมา วันนี้ค่ะ Yimmy ก็จะมา เอาชีวิตรอด part 1อีกรอบนึงนะคะเนื่องจาก part แรก ไม่เอาไม่ดีเลย ก็เลยมาทำ part 2เนี่ยก็เลยทำ อีกรอบหนึ่ง โอเค part แรกเริ่มมาธรรมดาเลยตัดไม้ โอเค ตัดไม้ตัดไม้ อยากรู้ต้นหนึ่งมันมีกี่ขอน ไม่กว่ามันจะตัดหมดมันนานจัง ก็แร่แร่แร่ ก็หาซื้อของด้วยค่ะ เอาไป ปลูกฟางทำ ฟาร์ม ทำฟาร์มวัวฟาร์มแกะฟาร์มขนมปัง ทำเค้กทำมูสเยอะ นะคะมาจุดเริ่มต้นคือ มีข้าวนั่นเองนะคะ ไม่มีข้าวก็อยู่ไม่ได้ ไม่ค่อยสบายนะคะเนื่องจาก ผู้สงสัยทำไม 2-3 part ที่ผ่านมา ไม่พูดแล้วนะแต่ทำไมไม่มีเสียงพูด ก็ part นี้ก็ลองอัดดูแบบไม่ใส่สเบล มันจะเป็นยังไง มาดูกัน ไม่มีเสียง ก็อัดไว้ไม่มีเสียงนั่นแหละ ได้ยินใช่ไหมคะ เขาบอกว่าอย่า เล่น Minecraft แล้ว อย่าเรียกเสียงสเกลเสียงซอมบี้เสียง creeper เสียง Ender อะไร เขาบอกห้ามเรียก เขาบอกว่าให้เรียกว่าเสียงสวรรค์ ที่จะฉุดลงไปในนรก เสียงมันอยู่ไหนอ๋อ ไม่รู้จะพูดแล้ว หมดแล้วหมดสต็อกแล้วครับบู ตัดไม้ไปก่อนนะคะเรื่อยๆทำโต๊ะคราฟแล้วก็ ทำที่ขุด ไม้แล้วก็ไปขุด หินทำขวาน อะไรอย่างนี้นะคะ นี่เลย มาทำปุ่ม คราฟมาทำไมทั้งสองอัน คืออะไรการใช้งาน หินหินเอาหินมาให้หนู หนูจะเอาหินไปทำ pickaxe ทำดาบ แมงมุมอยู่ไหน ทันแป๊บนึงนะคะ ขุดขุดขุดแล้วก็ขุดขุดขุดซ้ายขุดขุดขุดขวาขุดขุดขุด ลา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  ถ้าต่อไปถ้าขุด ถือ pickaxe ขึ้นมาแล้วก็ขุดขุดขุดแล้วก็ขุดขุดขุดซ้ายขุดขุดขุดขวาขุดขุดขุด ถ้าต่อไปเอ๊ะอ๋อนะซอมบี้ ถ้าต่อไปคือ ถ้าครับ ขุด เอาไม้สลิกมาสองอันแล้วก็หินที่ต้องการ แล้วก็ที่ต้องการครับแล้วก็ ครับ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  โอเคนะคะนี่คือของ เดี๋ยวทำกล่องแป๊บ เฮ้ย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 อะไรเนี่ย เก็บของก่อน เดี๋ยวขอไปตัดไม้กันนะคะตัดไม้เยอะแล้วก็ ตอนนี้ค่ะจะมาสร้างบ้านกัน นะ
'Cause if you like the way
เสียงเพี้ยน ในเกมแรกไม่น่ะ ไอเกมนี้นะ ไม่ นึกไม่รู้ ฟังไม่ออก ทำไมสร้างนะคะ ตัดไม้ก่อน ไม้ไม้ไม้ขอไม้หน่อย ตัดไม้มาเยอะๆไม้มาเยอะๆกัน ไม่แน่นะคะ part นี้หรือ part หน้าเราก็จะมาสร้างบ้านกันนะคะ ถ้าเกิด part นี้เวลามันไม่พอก็ ขอเลื่อนไปเป็น part หน้ากันแล้วกันเนาะไม่ว่ากันนะ โอเค โอเคนะคะ you know อะไรตะกแตน แบบ เวลาถามเพื่อน ภาษาอังกฤษวิบัติเพราะอะไรเนี่ย เขามีแต่ I understand อันนี้มาคนเดียวเลย เวลา teacher ถามว่า understand แล้วเพื่อนทั้งห้องจะตอบกันใช่ไหม understand เข้าใจใช่ไหม ก็เอาคนเดียวเลยเด่นๆ under ตั๊กแตน teacher งงโดนด่ารอบ เด็กไทยไม่เก่งอังกฤษบวกทำให้วิบัติให้วิบัติ อันนี้ก็ทำเป็นบ้านกระบอกกระบอกก่อนนะ เฮ้ยหวัดดีเจ้าแกะโอเค สวัสดีครับแม่มาคนผมครับผมเจ็บ ไม่เจ็บหรอกแป๊บเอง แต่ว่าจะฆ่านายนี่แหละ เขาไม่ทำให้เธอเจ็บหรอกแต่เราจะฆ่า ไอ้นะไอ้ฆ่านะอ๋อไม่ใช่หมายถึง คาดเข็มขัดอะไรอย่างเงี้ยเธอนายไม่ต้องกลัวนะ เราไม่ฆ่านายหรอก เราแค่เฮ้ยแอปเปิลแอปเปิลแอปเปิล เดี๋ยวพายของเด็กของห้องเกิด พาดของเด็กไม่ร้องไห้ แต่ถ้าจะกินแอปเปิลไหมมีใครกินแอปเปิลไหม ทำไม ไอ้แกะมานี่เร็วเร็วขี้เกียจเดินลงไปเก็บ Thank you. เออเออ เออเออ ขอไปไม่เก็บดีกว่า เกิดจากการ คัดฟันก็ไม่รู้ ไม่มีใครทราบ เตาเผาแป๊บหนึ่ง เงียบเงียบ Golden apple not apple ก่อน ลมสว่าน เพื่อให้การเปิดทาน หมูจ๋า ครับผม เรียกมาเยอะ กูจำชื่อไม่ได้เหรอ โอ้คุณถือมาผมนี่รู้เลยอะไรจะไม่ได้ถืออะไรเธอเมาปะเนี่ย เมาอะไรอะ ขอบคุณสำหรับเนื้อนะจ๊ะ เราจำประคุณไม่มีวันลืม แกจ๋า ไว้